สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้แบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายแบบนี้ด้วยกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว เก้าสิบห้า cm รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง และเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปด จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับนะคะ ได้เป็นฐานแปดเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา สามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ คือช่องนี้นะ นี่นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่สามค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้ เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่ง ได้แบบนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะคะ ลีจะนับริบบิ้นข้ามสี่เส้นแล้วพาดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ พาดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ จับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ จับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ จับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้น จะไม่มีที่พาดแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะ จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ ถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ในแบบนี้นะ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้ ต่อเลยค่ะ จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนไปด้านหลังในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอก เส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ในแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมไปด้านหลัง มาฝั่งด้านขวามือนะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นถัดมาพาดขึ้นไปด้านบนก่อน แล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ใต้เส้นที่เราพาดขึ้นไปด้านบนนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ในแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นที่โดนพาดขึ้นไปด้านบนนี่นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมไปของอีกเส้นหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นถัดมานะ พาดขึ้นไปด้านบนก่อน จับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ใต้เส้นที่เราพาดขึ้นไปด้านบนนะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ จับเอาตัวริบบิ้นนี่นะคะ ข้ามมาของเส้นแรกนี่นะ ให้ลอดผ่านออกมาเลยนะคะ เพราะว่าเส้นแรกของเราจะพับมาในลักษณะนี้นะ เราก็เลยต้องเอาตัวริบบิ้นเส้นที่แปดนะคะ ลอดผ่านลงมาในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นนะคะ เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ เป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะ จับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ พับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จับแต่งกลีบอีกนิดนึงนะคะ ให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะ ดูความสวยงามเลยนะคะ ในแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกอรุณวดี สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ